Pre-production อ่ะเราก็ต้องเตรียมเยอะมาก อันนึงอ่ะที่ผมก็คือ background ของผมมาทำงานศิลปะใช่ป่ะผมจะรู้เลยว่าไอ้ตัว research visual journal ก็คือบันทึกที่แบบแรงบันดาลใจที่มาจากพวกงานศิลปะหรือว่าภาพถ่ายหรือว่าดนตรีพวกนี้มันมีความสำคัญมาก ทีนี้ผมก็เลยบอกเจ้าเอว่าผมไม่ทำแล้ว storyboard ผมก็เลยกลับไปที่ไอ้สมุดอันเนี้ย สุดท้ายแล้วผมเอาทุกอย่างมารวมกันมันความยาว 800 กว่าหน้า แล้วอันเนี้ยผมชอบวิธีการทำงานอย่างนี้มากกว่ากำหนดทุกอย่างไว้ล่วงหน้าพอมันมีเนี่ยผมว่าหนังมันเต็มไปด้วยความรู้สึกอะ ถ้าคุณเคยเจ็บปวดบางอย่าง หรือคุณมีความรู้สึก ถูกพรากจากคนที่รักเนี่ยผมว่าถ้ามันเป็น register นั้นได้อะ มันทำงานในลักษณะนั้น คุณจะรู้สึกหลังจากนั้นไม่ต้องเข้าใจตอนเนี้ยแต่ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีบางอย่างมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณเนี่ยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ